สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา เล่น map Brookhaven RP กันนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูพวกคนต่างชาติเล่นแบบนี้กันค่ะ มาต่อเลย <laughs> โอเคงั้นเรา ก็ใช้สกูตเตอร์ในการเดินแล้วกันนะคะ เรา เห็นว่ามันมีเขาอะยืนตรงนี้มานานแล้ว เนี่ย สามสาวเนี่ย แล้วเราก็จะไปปล้น ก่อนนะคะ <laughs> จะไปปล้นเลยเหรอ ไอหยอกหยอกหยอกไม่ไปปล้นหรอก นะ หาของเดี๋ยวเราจะทำอะไรพิเศษพิเศษ ครับบูอย่าเพิ่งปิด คอยสิไปเล่น คอยสิไปเต้นนะ เอา <laughs> มันในบอกว่ามันปิดแล้วมันยังไม่ปิด นี่นะครับผมก็จะ โอเค โอเค วิ่งรอบเมืองเป็นอะไรของมัน ไป อันนี้กันนะครับ มาดูตรงกล้องวงจรปิดตรงนี้กัน นี่กล้องตำรวจ นี่นะ ตรงนี้มันก็มีเหมือนกัน อ่ะแต่เรามี นี่เราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยแต่คิดว่าหลายคนอาจจะรู้ตั้งนานแล้วมั้ง อ่ะ ปรับเป็น ท่าที่สอง เอาใหม่เอาใหม่ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ เอ้ยไม่ใช่สิเราต้องออกจากโหมด กล้องอันนี้ก่อน เอ๊ะ สาบานเดเดินไม่เคยรักใครดูเรือมาก่อนโอ้ไม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย นี่เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย เฮ้ เราก็จะสามารถเห็นมุมมองของตำรวจได้แล้ว รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วเรา ก็จะพาไปเหมือนกันนะลืมเลย โอเค ไป ว่ามาจุดที่30นะ เดี๋ยวใช่ตรงนี้แหละ อ่ะแล้วเราก็มาดูกันตรงนี้นะ หาไม่เจอว่ามัน เอ๊ะมันอยู่ไหนนะ นี่ค่ะ เราก็จะเจอกับ นี่ แล้วเราก็ สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย เดี๋ยวเขาไปบินโดรนก่อนนะ บินโดรนแล้วก็ใช้ อะไรเขาเรียกว่าอะไร กล้องส่องทางไกล เลย โอ้ยไหนเขาเนี่ย ไม่รู้เลยว่าไหนเขา มอง ยังหมด เอากระโดดกระโดด เพิ่มความเร็ว แล้วว่าเราวิ่งขึ้นไปดีกว่า ไม่ใช่รถ อย่าทำเสียงบึนบึน โอ้ขึ้นมาอย่างยาวนาน โอ้แล้วใครมันขึ้นมานั่น คุณพี่ คุณพี่ คุณพี่ยืน AFK อยู่ใช่ไหมคะเนี่ย โอเคนะคะ คุณพี่ยืน AFK อยู่ อ่ะ เดี๋ยว เราจะ พิมพ์คำว่า AFK เข้าไป เขียนผิด AFK เขาเรียกว่าท่า AFK ของแท้เลยใช่ปะ มัน ไปเลย ดีเลย นี่ เอา เอ๊ะ สามารถทำอย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้โอ้โยโซนโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วว่าถ้ามันเป็นจริงเราคงจะตกไปนานแล้วแหละ อบอบมันน้ำใส่อบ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 มันน้ำใส่ถ้าจกไหปลา จกปลาใส่ไห โอเค เราจะไปโดดไหนดีครับทุกคน เฮ้ยไปโดดนั่นเปล่า โดดนั่นเปล่า สาวสาวพวกนั้นยังอยู่อีกเปล่า อยู่ไหมส่องสิ ส่องผิดเนี่ย โห ไม่ค่อยจะอยู่แล้วนะ เราก็เต้นท่าจกไหปลาอีกแล้ว โอ้สามสาว เราจะแตกแยกออกจากกันแล้วนะครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวปรับก่อน อ่ะแล้วก็จะไปตรงจุดนี้นะ เนื่องจากว่ามัน เนี่ย มีความ กระโดด มันมีความกระโดดคืออะไรเนี่ย โอเค เราก็มาเต้นท่าจกไหปลาอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ ว้าวมันเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาเต้นเหมือน <laughs> รถขนรถนี่ว่า ใช่เลย โอเค งั้นเราก็จะมาส่องต่อ โอ้ เราเหมือนเราจะไม่เห็นอะไรเลยกันครับเนี่ย เฮ้ย แล้วมองเห็นตรงนู้นแหละ นี่เรามองเห็นได้ใกล้เลย มองเห็นแล้วนะ โอเค เออ แล้วใครมันเข้ามา เออ โอ้ย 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 โอเค แค่นี้แหละ ขี่รถ ขี่จักรยานเล่นนี่ นี่คืออะไร อ่านว่าอะไรกันครับเนี่ย อะไรเนี่ย นี่มันบ้านอะไร เดี๋ยวมันอ่านว่า อ่านว่าอะไรวะนั่น น่าจะเป็นภาษาของคนมาเล มาเล มาเล ก็จบกันแค่นี้แหละกับคลิป เล่นแมป Brookhaven สองคนชาวต่างชาติกันนะครับ เอาแล้วใครมันมา <laughs> ลั่นหน้ามาก โอเค บ๊ายบาย